เพื่อนวันนี้ผมก็มีเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะฮะหลังกรมหลวงชุมพรนะครับ แต่เสียดายเหรียญนี้ค่อนข้างใช้งานผ่านการใช้งานมาสมบุกสมบันมากนะครับโอ้โหคือ ทั้งหน้าทั้งหลังนะฮะผ่านการใช้แบบสึก ทรหดมากเลยนะครับแต่ก็ยังหลงเหลือจุดตำหนิให้เราสามารถดูได้นะครับก็คือบริเวณไข่ปลานะครับหูเหรียญนะครับหูเหรียญแล้วก็ ตัวหนังสือที่ยังพอสามารถดูได้นะฮะแล้วก็จินตนาการเอาว่าก่อนที่จะสึกเนี่ยลักษณะเป็นประมาณไหนนะครับ อ่านะฮะ แล้วก็พื้นผิวนะฮะพื้นผิวนะครับพื้นนี่ยังตึงอยู่ทั้งทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับไม่มีไม่มีรอยบวมนะไม่มีบวมนะครับ อ่านะครับโอเคเรามาเริ่มลงกล้องกันเลยนะครับ อ่ะเรามา โฟกัสกันที่ไข่ปลาก่อนนะครับ จุดไข่ปลานะครับเว้นระยะห่างและความกลมได้สมบูรณ์นะฮะมีขอบตั้งเป็นแนวนะครับ ตั้งแต่หัวนะฮะวนมาจนถึงรอยที่สึกไปแล้วนะครับอ่าแล้วก็มาดูตรงหูเจาะนะครับหูเจาะนะครับ หูเจาะตรงนี้นะฮะค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ สมบูรณ์นะฮะสวยงามนะถึงจะมีรอยห่วงกระชากทำให้หูเจาะกว้างขึ้นไปนิดนึงก็ยังสามารถดูได้นะครับ แล้วก็นี่นะฮะสังเกตที่ตัวนอนหนูนะครับตัวนอนหนูนะฮะ ท้ายกลมมากนะฮะถึงจะมีรอยสึกก็เหอะนะครับก็ยัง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 มอง ย้อนกลับไปได้ว่าก่อนที่จะสึกจะอยู่ประมาณไหนนะครับก็ นอนหนู ตูดยังกลมอยู่นะครับ มาดูฝั่งด้านหลังนะครับ ด้านหลังดูขอบนะฮะ ขอบกรมหลวงชุมพรนี่ยังมีขอบให้เห็นชัดเจนนะครับแล้วก็พื้นผิวนะครับ พื้นผิวนะครับยังเรียบตึงนะครับเรียบตึงนะครับแล้วก็มาดูบริเวณหูเจาะมีการปิ้นที่ชัดเจนนะครับมีรอยปิ้นชัดเจนนะฮะ แล้วก็ตัวหนังสือกรมหลวงชุมพรนะครับตั้งตรงเป็นแท่งนะฮะ องค์นี้ไม่ใช่พิมพ์นิยมนะครับถ้าพิมพ์นิยมจะมี รอยแตกจากตรงรอเรือนะครับคำว่าชุมพรนะฮะ ตรงรอเรือจะมีรอยแตกขึ้นมาหา องค์องค์กรมหลวงชุมพรนะครับ ตรงนี้ไม่มีนะครับแต่ก็เราพิจารณาจากขอบนะฮะขอบนะครับและตัวหนังสือนะฮะที่เก่าขนาดนี้แล้วยังตั้งตรงเป็น เอ่อเป็นแท่งนะฮะเป็นแท่งอยู่นะครับผมโอเคนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ